ก่อนเข้ารับฟังเรื่องราวหลอนๆจากช่องเล่าเรื่อง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำเรื่องเล่าใหม่มาให้ฟังครับ เรื่องผีเรือน ในความมืดมิดของคืนหนึ่ง ณ เรือนไทยโบราณที่ตั้งตระหง่านอยู่ริมน้ำ เรือนยาวหลังนี้มีตำนานเล่าขานถึงผีนางไม้ที่สิงสถิตอยู่ ย้อนไปเมื่อหลายสิบปีก่อน แม่หญิงสร้อย หญิงสาวผู้เลอโฉม ได้ผูกคอตายที่ต้นตะเคียนหน้าเรือน ด้วยความรักที่ไม่สมหวัง วิญญาณของเธอยังคงวนเวียนอยู่ในเรือนยาว ไม่ไปผุดไปเกิด กลางดึกคืนหนึ่ง พุดซ้อน สาวใช้คนใหม่ ต้องเดินผ่านห้องโถงที่มืดมิด เพื่อไปห้องน้ำ ทันใดนั้น เธอก็ได้ยินเสียงเพลงไทยเดิมแผ่วๆ ดังมาจากห้องที่ปิดตาย พุดซ้อนขนลุกซู่ แต่ก็พยายามข่มใจเดินต่อไป เมื่อเดินมาถึงหน้าห้องนั้น เสียงเพลงก็ดังขึ้นชัดเจน พร้อมกับกลิ่นดอกราตรีที่โชยมา พุดซ้อนเห็นเงาตะคุ่มๆของหญิงสาวชุดไทยยืนอยู่หน้าต่าง เธอรีบวิ่งหนีกลับห้องด้วยความหวาดกลัว เช้าวันรุ่งขึ้น พุดซ้อนเล่าเรื่องที่เจอให้คนอื่นๆฟัง แต่ทุกคนกลับหัวเราะเยาะ บอกว่าเธอคงจะฝันไป แต่ยายพวง แม่เฒ่าผู้ดูแลเรือน กลับหน้าซีดเผือด ยายพวงเล่าว่านั่นคือแม่หญิงสร้อย ที่ปรากฏกายให้เห็นเป็นครั้งคราว คืนต่อมาพุดซ้อนนอนไม่หลับ เธอได้ยินเสียงครืดคราดจากใต้ถุนเรือน จึงแอบลงไปดู เธอเห็นหญิงสาวชุดไทยกำลังนั่งหวีผมอยู่ใต้ต้นตะเคียน ผมของเธอยาวสยายจรดพื้น ดวงตาว่างเปล่าไร้ชีวิตชีวา พุดซ้อนกรีดร้องสุดเสียงแล้วสลบไป หลังจากนั้นพุดซ้อนก็ล้มป่วยด้วยไข้ใจ ไม่ยอมกินข้าว ไม่ยอมพูดจา สุดท้ายก็เสียชีวิตไปอย่างปริศนา ชาวบ้านเชื่อว่าวิญญาณของแม่หญิงสร้อยได้พาพุดซ้อนไปอยู่ด้วยกันแล้ว ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครกล้าพักในเรือนยาวหลังนั้นอีกเลย เสียงเพลงไทยเดิมและกลิ่นดอกราตรียังคงลอยมาให้ได้ยินในยามค่ำคืน เป็นเครื่องยืนยันว่า ผีนางไม้แห่งเรือนยาวยังคงสิงสถิตและรอคอยใครบางคนอยู่เสมอ